เรื่องผีและสิ่งลี้ลับ
กระสือ ยายเยื้อน มะลิเมียของทิดเลือง ท้องแก่ใกล้จะคลอดเต็มที แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่ เย็นวันนั้น ในขณะที่เธอกำลังเดินเก็บยอดผักตำลึงอยู่ที่ริมรั้วหลังบ้าน ก็เหลือบไปเห็นยายเยื้อน ยืนมองอยู่ที่นอกรั้วไม่ไกลนัก ไปไหนมาล่ะ ยายเยื้อน ถึงได้ผ่านมาแถวนี้ เธอลองทักทาย แต่ก็รู้สึกแปลกใจ เพราะไม่เคยเห็นแกมาแถวนี้นานแล้ว ไม่ได้ไปไหนหรอก เห็นว่ายอดผักอ่อนๆแถวนี้ขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมด ก็ว่าจะเก็บเอาไปกินบ้าง ท้องเองใหญ่มากแล้วนะ ใกล้จะคลอดแล้วสิ ยายเยื้อนพูดพลางมองมาที่ท้องของมะลิ ใกล้แล้วล่ะยาย เมื่อเช้ายังดิ้นตุบๆ คงอยากจะออกมาแล้วล่ะ มะลิพูด พร้อมกับเอามือลูบที่ท้องอย่างมีความสุข ซึ่งดูยายเยื้อนก็มีท่าทีเหมือนจะให้ความสนใจเป็นพิเศษ และตอนหัวค่ำวันนั้น หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว มะลิก็เล่าเรื่องที่เจอกับยายเยื้อนให้ทิดเลืองผู้เป็นสามีฟัง ทิดเลืองเมื่อได้ฟังที่มะลิเล่า ก็นึกไปถึงคำล่ำลือที่ชาวบ้านเขาพูดกัน ว่ายายเยื้อนเป็นกระสือ ตอนแรกเขาก็ไม่คิดอะไร แต่พอได้ฟังจากที่เมียตัวเองเล่า ก็รู้สึกได้ทันทีว่านี่เป็นเรื่องใกล้ตัวแล้ว เพราะโดยปกติยายเยื้อนก็ไม่ค่อยได้มาแถวนี้ กระทั่งตอนมะลิท้องแก่นี่แหละ ที่เห็นแกมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้บ่อยๆ ที่จริงแล้วยายเยื้อนไม่ได้เป็นคนในหมู่บ้านนี้ แกย้ายมาจากที่อื่น เคยมีคนพูดกันว่า แกถูกชาวบ้านขับไล่ออกจากหมู่บ้าน แต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องราวของแกมากนัก เพราะแกไม่ค่อยสุงสิงกับใครอยู่ตัวคนเดียว ห่างออกไปทางด้านหลังของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นท้องนา นานๆจะเข้ามาในหมู่บ้านสักครั้งหนึ่ง และมักจะเดินก้มหน้าก้มตาไม่สนใจใคร วันรุ่งขึ้น ทิดเลืองเจอกับทองดีที่ร้านค้าในหมู่บ้านและคุยกันถึงเรื่องยายเยื้อนทำให้รู้เรื่องราวต่างๆมากขึ้นทองดีซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับทิดเลืองเล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายเดือนก่อนตอนที่เมียเขาท้องแก่ใกล้จะคลอดยายเยื้อนก็มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวบ้านเหมือนกันคล้ายกับจะมาดูลาดเลาอะไรสักอย่างแต่เขาก็ไม่ได้สนใจกระทั่งหลังจากที่เมียคลอดลูกแล้วก็นำรกเด็กไปฝังไว้ที่หลังบ้านและเมื่อไปดูตอนเช้าในวันรุ่งขึ้น ก็พบว่ามีร่องรอยการขุดดินตรงนั้นตรวจดูก็ปรากฏว่า รกเด็กหายไปแล้วคาดว่าคงเป็นผีกระสือมาเอาไปกิน เนื่องจากไม่มีใครคิดถึงเรื่องนี้จึงไม่ได้มีการเฝ้าระวัง พูดแล้วยังเสียดายเมื่ออย่างนั้นแล้วก็พ่อจะฟันเสียให้ไส้ขาดกระจุยไปเลย ทองดีกล่าวขึ้นด้วยอารมณ์แค้นเคือง และหันมาพูดกับทิดเลือง นี่ มะลิเมียของเอ็งก็ใกล้จะคลอดแล้วต้องระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะ นั่นสิ ข้าก็กำลังคิดอยู่ นึกสังหรณ์ใจว่าอาจจะเกิดเรื่องอย่างนั้นขึ้นก็ได้ ทิดเลืองเริ่มไม่ค่อยสบายใจเพราะเคยได้ยินเรื่องทำนองนี้มาบ้างเหมือนกัน เอาอย่างนี้เดี๋ยวตอนเย็น ข้าจะไปช่วยตัดกิ่งไม้เอาไปสุมไว้ตามรั้วเพื่อป้องกันผีกระสือไม่ให้มาเข้าใกล้บริเวณบ้านได้ ทองดีพูดขึ้นเมื่อสังเกตเห็นเพื่อนมีความวิตกกังวล และอีกอย่างหนึ่งถ้ามันมาจริงๆก็จะได้จัดการเสียให้สิ้นเรื่องสิ้นราวชาวบ้านคนอื่นๆจะได้ไม่ต้องหวาดกลัวมาอีกต่อไป ในตอนเย็นวันนั้นทิดเรื่องกับทองดีและเพื่อนๆอีก 2-3 คนก็มาช่วยการตัดกิ่งไม้ต่างๆพวกกิ่งไผ่กิ่งพุทราและอื่นๆที่มีหนามแหลมคมมาสุมไว้ตามรั้วบ้านกว่าจะเสร็จก็เกือบจะค่ำทางเจ้าของบ้านจึงจัดสำรับกับข้าวมาเลี้ยงนั่งกินนั่งคุยกันไปเรื่อยๆถือเป็นการอยู่เป็นเพื่อนทิดเรื่องไปในตัวเพราะดูจากอาการของมะลิอาจจะคลอดในคืนนี้แล้วก็เป็นได้และเพื่อความไม่ประมาททิดเรื่องก็ไปรับยายชุมหมอตำแย ให้มาอยู่ดูอาการอย่างใกล้ชิดจากประสบการณ์อาช่ำชองของหมอตำแยประจำหมู่บ้าน ยายชุมบอกกับทุกคนที่อยู่ในที่นั้นว่ามะลิจะคลอดในคืนนี้อย่างแน่นอน และสั่งให้เตรียมสิ่งของต่างๆที่ต้องใช้ให้พร้อม จะได้ไม่ฉุกละหุกเมื่อถึงเวลา ทิดเรื่องรู้สึกตื่นเต้นดีใจจัดเตรียมข้าวของต่างๆไม่ขาดตกบกพร่อง รวมไปถึงเหล้ายาปลาปิ้งสำหรับเพื่อนๆที่จะอยู่ร่วมฉลองกันในคืนนี้ด้วย และที่สำคัญนอกจากจะอยู่เป็นเพื่อนกันแล้ว ก็ยังต้องเฝ้าระวังบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะลอบเข้ามาในยามวิกาล ล่วงเข้าเกือบเที่ยงคืนได้ยินเสียงยายชุมร้องบอกให้ต้มน้ำเอาไว้ให้พร้อมพอใกล้จะถึงเวลาคลอดแล้วทิดเรื่องพระออกมาจากวงของเพื่อนๆรีบติดเตาต้มน้ำทันที บรรยากาศในบ้านดูตื่นเต้นและตึงเครียดทุกคนรอคำสั่งจากยายชุมอย่างใจจดใจจ่อโดยเฉพาะทิดเรื่องที่เดินวนไปวนมาอยู่หน้าห้องผ่านไปสักพักก็ได้ยินเสียงเด็กทารกร้องดังออกมาจากในห้องท่ามกลางความตื่นเต้นยินดีของทุกคนในที่นั้นได้ยินยายชุมบอกว่าเป็นเด็กผู้ชายทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีไม่มีอะไรให้ต้องกังวลและเมื่อตัดรกเด็กออกแล้วยายชุมก็ให้ทิดเรื่องเอาไปฝังไว้ที่หลังบ้าน คืนนั้นทิดเรื่องขอตัวขึ้นไปอยู่ดูแลเมียและลูกปล่อยให้ทองดีกับเพื่อนๆนั่งดื่มนั่งคุยกันอยู่ที่แคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นไม้หน้าบ้าน ใครเมาหรือง่วงนอนก็หลับอยู่ตรงนั้นได้เลยยิ่งดึกลมยิ่งพัดเย็นสบายไม่มียุงมารบกวนทองดีตั้งใจว่าจะไม่นอน เพราะมั่นใจว่าคืนนี้ผีกระสือมาต้องมากินรกเด็กอย่างแน่นอนมันมาดูลาดเลาไว้แล้วอย่างไรเสียมันก็ต้องมาและก็เป็นจริงตามนั้นท่ามกลางความสงัดเงียบของรัตติกาลในขณะที่ทองดีกำลังนั่งคิดอะไรเพลินๆมองลอดผ่านใต้ถุนบ้านไปยังบริเวณหลังบ้าน ตรงที่ทิดเลืองฝังรกเด็กเอาไว้ ก็ปรากฏมีดวงไฟสว่างวูบวาบอยู่ในบริเวณนั้นใช่มันแน่นอนเขาคิดในใจและปลุกเพื่อนๆที่นอนอยู่ให้รู้ตัวกระซิบพอให้ได้ยิน กระสือมันมาแล้ว ทุกคนรีบลุกขึ้นทันทีหยิบฉวยมีดผ้ามาถือเอาไว้ในลักษณะเตรียมพร้อมสายตาทุกคู่เพ่งมองฝ่าความมืดไปยังจุดเดียวกัน คือ พื้นที่หลังบ้านตรงจุดที่มีแสงสว่างวูบวาบและลงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่ามันคือผีกระสืออย่างแน่นอนจากนั้นก็ค่อยๆย่องเงียบเข้าไปยังมุมมืดใต้ถุนบ้านเพื่อสังเกตการในระยะใกล้จึงได้เห็นหน้ามันอย่างชัดเจนว่าเป็นยายเยื้อน ที่กำลังใช้ปากใช้ฟันขุดดินตรงที่ทิดเลืองฝังลูกเด็กเอาไว้ และสักพักดูเหมือนว่ามันจะรู้ตัว หันมองมาทางที่คนพวกนั้นหลบซ่อนกันอยู่ ดวงตาเหลือกโบนจ้องเขม็งเล่ากับจะกินเลือดกินเนื้อ เลือดเอาขนลุกสู้ไปตามๆกัน ทองดีเมื่อเห็นว่ามันรู้ตัวแล้วและอาจจะหนีไปเสียก่อนจึงพากันออกจากที่ซ่อนกูกันเข้าไปหาทันทีส่งเสียงเอะอะโวยวายเพื่อให้ทิดเลืองและชาวบ้านใกล้เคียงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพร้อมทั้งไล่ต้อนกระสือยายเยื้อนให้ไปทางบริเวณรั้วที่สุมกิ่งไม้หนามเอาไว้ และทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนเพราะเมื่อกระสือลอยไปทางนั้นไส้ของมันก็เกี่ยวเข้ากับกิ่งไม้ต่างๆที่เอาสุมเอาไว้ทำให้ไม่สามารถที่จะลอยให้สูงขึ้นไปได้ ทองดีและพรรคพวกเห็นดังนั้นก็กูกันเข้าไปแต่ก็ต้องชะงักเมื่อได้ยินเสียงกระสือร้องคำรามอย่างเกรี้ยวกราดจากแสงสว่างวูบวาบทำให้มองเห็นใบหน้าของยายเยื้อนที่แสดงอาการโกรธแค้นและพยายามจะพุ่งออกมาแต่ก็ไม่สามารถหลุดออกมาจากกิ่งไม้หนามเหล่านั้นได้และเป็นเวลาเดียวกับที่ทิดเลืองเดินลงมาจากเรือนพอดีเมื่อได้เห็นเหตุการณ์ก็พยักหน้ากับทองดีเหมือนเป็นสัญญาณว่าลงมือได้เลยและทั้งหมดก็พากันเดินเข้าไปที่กระสือตัวนั้นทันทีหมายจะจัดการเสียให้สิ้นซากแต่ทันใดนั้น แสงวูบวาบที่เห็นก็สว่างจ้าขึ้นมาในความมืดเสียงขู่คำรามดังก้องใบหน้าอันเหี่ยวย่นนั้นอ้าปากกว้างมองเห็นเขี้ยวยาวแหลมดูน่ากลัวซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นถึงอิทธิฤทธิ์และความดุร้ายของมันได้อย่างชัดเจนและในที่สุดมันก็สามารถดิ้นจนหลุดออกมาจากกิ่งไม้เหล่านั้นได้และพุ่งตรงมาทางที่กลุ่มของทิดเลืองและทองดีซึ่งกำลังตกตะลึงกันอยู่ทิดเลืองที่ยืนอยู่หน้าสุดและมีสติดีกว่าเพื่อนตวัดมีดปาดตาลที่อยู่ในมือออกไปอย่างรวดเร็วตามสัญชาตญาณด้วยความคมของมีดและแรงแขนของทิดเลืองทำให้สิ่งที่พุ่งเข้ามากระเด็นลงไปกองอยู่ที่พื้นบาดแผลเวอะหวะส่งเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทองดีเมื่อเห็นดังนั้นก็ตรงเข้าไปหมายจะฟันซ้ำคิดว่าอย่างไรเสียคืนนี้ก็ต้องจัดการกับกระสือตัวนี้ให้ได้แต่ก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะกระสือตัวนี้ดูจะมีฤทธิ์เดชมากทีเดียวถึงแม้จะได้รับบาดเจ็บแต่ก็ยังสามารถลอยสูงขึ้นไปในอากาศได้อีกทำให้รอดพ้นจากคมมีดของทิดเลืองกับทองดีไปได้อย่างหวุดหวิดและลอยหนีออกไปนอกหมู่บ้านอย่างรวดเร็วทุกคนวิ่งตามออกไปแต่กระสือยายเยื้อนก็ไม่ใช่ธรรมดา มันลอยสูงและเคลื่อนตัวไปในอากาศได้เร็วมากจนพวกทิดเลืองตามไม่ทันแต่ถึงมันจะหนีไปได้ทุกคนก็รู้แล้วว่ามันเป็นใครบ้านอยู่ที่ไหนและที่สำคัญมันได้รับบาดเจ็บคงต้องเป็นกระสือลำบากอย่างแน่นอน ทิดเลืองจึงบอกให้พวกพวกกลับบ้านกันไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ตอนสายวันรุ่งขึ้นทองดีกับพรรคพวกก็พากันมาที่บ้านของทิดเลืองอีกครั้งบอกว่าอยากจะติดตามผลงานเมื่อคืนนี้กระสือมันได้รับบาดเจ็บและถ้ามันไม่ตายมันอาจจะกลับมาแก้แค้นพวกเราก็ได้อย่ากระนั้นเลยเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็ตามไปจัดการให้ถึงรังของมันเลยจะดีกว่าจะได้สิ้นเรื่องสิ้นราวชาวบ้านจะได้นอนตาหลับไม่ต้องเป็นห่วงว่าสัตว์ที่เลี้ยงไว้จะถูกลักขโมยเอาไปกินทิดเลืองเมื่อได้ฟังก็เห็นด้วย ทั้งหมดจึงออกเดินทางไปยังบ้านของยายเยือนซึ่งเป็นกระต๊อบเก่าๆปลูกอยู่ห่างไกลจากบ้านผู้คนมองจากภายนอกเข้าไปดูเงียบและวังเวงจนน่ากลัวเหมาะสมแล้วที่จะเป็นบ้านของผีกระสือ ทำไมมันเงียบอย่างนี้ ทองดีหันมาถามทิดเลืองซึ่งก็รู้สึกประหลาดใจอยู่เหมือนกันเพราะบรรยากาศดูสงบเงียบราวกับไม่มีผู้คนอาศัย หรือว่ามันตายแล้ว ทองดีพูดพลางสอดสายสายตามองเข้าไปข้างใน ซึ่งก็ไม่เห็นมีความเคลื่อนไหวใดๆแต่ก็ยังกล้าๆกลัวๆเพราะรู้ว่ากระสือยายเยือนก็มีฤทธิ์มีเดชอยู่เหมือนกันผีผามเข้าไปอาจจะเป็นอันตรายได้จึงเดินอ้อมไปทางหลังบ้านเพื่อสำรวจตรวจดูให้แน่ใจก็ปรากฏว่าเงียบไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น ทั้งหมดจึงตัดสินใจบุกเข้าไปข้างในแต่ก็ต้องแปลกใจเพราะพบแต่ความว่างเปล่าไม่ปรากฏว่ามีใครอยู่ในนั้นรวมทั้งเสื้อผ้าและของใช้บางอย่างก็หายไปด้วย และเมื่อสำรวจตรวจตาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็ได้ข้อสรุปตรงกันว่ามันหนีไปแล้ว เรามาช้าไปมันคงรู้ตัวจึงเก็บข้าวของหนีไปตั้งแต่เช้า ทองดีกล่าวขึ้นด้วยความเสียดายและเพื่อไม่ให้เสียเที่ยวไหนๆก็มากันแล้วไม่เจอตัวก็เผารังมาทิ้งเสียเลยมันจะได้ไม่ต้องกลับมาอีกว่าแล้วทุกคนก็ช่วยกันจุดไฟเผากระต๊อบหลังนั้นทันทีเปลวไฟที่ลุกโชติช่วงอยู่สักพักใหญ่ๆร่างผีกระสือแห่งนั้นก็วอดวายเหลือแต่เถ้าถ่านส่วนตัวยายเยื้อนจะหลบลี้หนีไปอยู่ที่หมู่บ้านแห่งไหนอีกก็ไม่มีใครรู้ได้ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้หากพวกคุณถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ